อดีตที่ทำงานอยู่เนาะก็คือว่าทำงานเป็นพยเอ่อทำงานการพยาบาลมา ยี่สิบแปด ปีนะคะพออายุสักประมาณเอ่อสี่สิบห้า ก็มีอาการป่วยนะมีการป่วยก็คือปวดหลังปวดเมื่อยตามร่างกายแบบคือเส้นจะใช้ร่างกายเยอะนะคะเดินขึ้นสะพานลอยก็ลำบาก ไม่ทำงานแทบจะไม่ได้นะคะแล้วก็ ขึ้นที่สูงไม่ได้มันจะปวดสะโพกข้างข้างขวาซึ่งกระเบนเหน็บข้างขวาเนี่ยจะปวดมากๆเลยนะได้รู้จักกับ เข็มขัด M-belt ตัวนี้นะคะก็ตอนแรกก็เราก็ไม่คิดว่าจะ ได้มาเจอกับ สิ่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับเข็มขัด M-belt ซึ่งเป็นเข็มขัดแม่เหล็ก คุณหมอจะผ่าตัดให้ถึงสองครั้งสองคราวนะทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาสองครั้งเพื่อที่จะดูแล้วว่า กระดูกมันเบียดเส้นประสาทใช่ไหมคะแต่พอ เราขอนะเราขอคุณหมอบอกว่าขอใช้หมอทางเลือกขออนุญาตขอขอหมอทางเลือกแต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าก็โอเคไม่เป็นไร เราก็ไม่รู้ว่าจะหาหมอทางเลือกยังไงแต่บังเอิญได้มารู้จักกับ เข็มขัด M-belt นะคะเข็มขัดของซูเรียนของเรานั่นเองนะคะเป็นเข็มขัดที่มีประสิทธิภาพในเรื่องของ มีเป็นเป็นแม่เหล็กที่เข้าสามารถที่จะทำให้ร่างกายเราดีขึ้นภายในหนึ่งเดือน คือสามารถขึ้นสะพานลอยได้ หนึ่งเดือนสามารถขึ้นสะพานลอยได้และสามารถที่จะเดินได้ดีปกปกติได้เลยเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือเดินไม่สะดวกนะจะปวดขาจะเดินเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาตลอดเลยนะคะก็ต้อง คือดีใจมากๆสำหรับการที่เรามาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะของบริษัทซูเรียน ถ้าสนใจนะคะบอกเลยว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะกับเข็มขัด M-belt ค่ะ